อืมค่ะสวัสดีนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ น้องเดฟ
ครับสวัสดีครับ
น้องเดฟครับวันนี้ น้องเดฟจะไปกับแม่ไหมครับ
ไม่ไปครับ
ทำไมน้องเดฟไม่ไปครับ
ไม่ได้ก็รอรับของ
อ่าน้องเดฟรอรับของอะไรครับ
รอรับอะโวคาโดจากพี่สาวนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้
พี่สาวที่ส่งสละ
หึ
ให้นะคะ แม่จะไปไหนครับ
อ๋อแม่ก็จะไปร่วมกิจกรรม จิตอาสานะคะก็แต่งชุดจิตอาสานะคะเพื่อที่จะไป พัฒนานะคะ เตรียมสถานที่ของโรงเรียน ตำรวจตระเวนชายแดนการท่าอากาศยาน บ้านศรีถาวรพนานะครับ
ครับ เตรียมพัฒนาเพื่ออะไรครับ
อ๋อแม่ก็จะไปเตรียมพัฒนาเพื่อเป็นการ เตรียมสถานที่นะครับต้อนรับนะครับก็คือ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ก็จะเสด็จก็ในห่วง ประมาณ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับน้องเดฟ
ครั
น้องแม่ก็จะเตรียมตัวรอรถก่อนนะน้องเดฟ
บ
เอาไม้ไผ่นะคะผ่าไม้ไผ่ แล้วก็จะเอามาสานทำชโลม
ตัวใหญ่ถุงมือนี่จ้ะ
เพื่อที่จะเก็บใบไม้แบบนี้นะคะ
นะคะ มัดนั่นเลยคือเฮามัดเขานี่แหละบอก
อืมมัดนั่นเลยก็ได้มัดอยู่แล้วเฮาก็ยา
กะลี กะลี
เสิงเฮาไปเสเงินมันก็
โอ้คือจะหาดไม่ได้ชุบน้ำเนาะ
นั่นเด้น้ำอยู่ด้านข้างเนาะ
แต่พวก
นั่นแหละมันผ้าพิษมันก็ก็มัดแล้วนะ
ไปเออเออจับกองเออแก เออแก
แกหนูแก
เออวันนั้น
แกก่อน ใช่ไหมเราก็ได้มันเอ้ยเป็นที่โอ้โลด
มาละเออมาต่อเดี๋ยวเลยมาละมาละเดี๋ยวเลยเอาเริ่มๆดีกว่า
มัดมัดมัดเนี่ย
มันจะอยู่อยู่บ่ละมัดแล้วเนาะ
ดู นี่แข็งเหรอเนาะ
อืม
นี่ห้องนี้ ที่มันดงเท่าไหร่
เออ
ไม่ต้องมัดตัวนี้อีกนะเอ่ย
มัดสองอันเออ
มัดตัวนั้นแล้วก็มัดต้นนี้
อืม
ที่เราต่อ
กำเข้าไปเชื่อเดียวเลย
พอแล้วมิ่น
ผู้ซอยว่าเอามือฮุบอยู่เจนะฮุบบุบอยู่
เอามือหุบ
อันตรายเลย
เนาะ มันเปะมันเปิ้นพร้อมนี่แล้ว
แม่นหรอ
มันฮ้อน
มันฮ้อนไปแล้วมันอยู่ พยานหอย
เอาไปทอดเสื้อซิเลอร์ว่าส่วนยางบ่ ไม่ได้เอาเอาไปเทเสื้อ
หลังรถดำนี่
เพื่อฉลอมนี่บ่
เทใช่ไหม
ติดไปนั่น ที่นี่แน่ได้เขย่าแน่นอน
ก็จะเอาเศษใบไม้นี่นะคะไปเทใส่ฉลอมนะคะ
ใกล้มือเลยได้เขย่าแท้
ฉลอมที่ทำไว้รอบ ต้นไม้นะคะ
ยาตัวอะไรเมื่อกี้เนี่ย มันงูเลย
เข้ามาก็ไม่ได้ เขาว่าเจอ
ยากันหรือเปล่า
ว่าเจอมียานโควิดเนาะ
มันขนาดสมรักฉีดมันก็ยังติดอยู่
บ่ บ่ได้ซีมันค่ะ
ฉีดอยู่แต่ว่าหาโอกาสไปอยู่
ก็ให้ไปมื้ออื่นนี่เลย
มือนี่บ่
ครับ
ว่าผู้กองยิดคือบ่วางเลย
อื่น
มาทางนี้
แก้วมาเลือกไปเลยที่เจ็ดแก้วรูปเลย
ผู้กองยิดเพิ่นประสานว่าเพิ่นประสานนายอำเภอไว้ให้อยู่กันบ่ไป
โอ้ยอาคาเจอเลย
กันบ่ไปเสียนายอำเภอเด้ว่าซั่น
โอ้
เอามาเทใส่สลอมอันนี้เนาะต้นเพลนี่นะ ต้นลิ้นจี ก็แบบนี้นะคะ
ไม่ได้อัน อย่างไม่ลงบ่อนนะ
ก็เอาเศษใบไม้นะคะมาเทใส่ชะลอมนะคะเพื่อจะทำเป็นปุ๋ย ให้กับต้นลิ้นจี่นะคะแล้วก็ต้นไม้ หลายๆต้นนะคะ
เดี๋ยวมันมาอีไรยาน
ค่ะรถส่งของก็มาส่งนะคะ ค่ะก็มาลุ้นกันนะคะ ว่า จะได้อะไรนะคะน้องเดฟครับ
มันคือ
มันคืออะไร
อะโวคาโดนะครั
ฮะ
บ
อะโวคาโด
อันนี้เราอะโวคาโด
กินนะเลยไม่เคยกิน <laughs> เดฟ
เราไม่ป้าเลย
น้องเดฟ
รู้สึกดีใจรู้สึกตื่นเต้น
ลุ้นว่ามันคืออะไรใช่ไหม
ครับ
แล้วมันคืออะไรครับ
มันคืออะโวคาโด
อือหือ มีดกันเนาะ มันคืออะไรครับน้องเดฟ
หอมนะครับ มันคืออะโวคาโดนะคะ
แล้วอะโวคาโดน้องเดฟเคยกินไหมครับ
ไม่เคยกินนะครับ
เอาเอ็นเริ่มวันนี้ค่ะน้องเดฟเท่านั้นแล้วน้องเดฟ
อืม
อ๋อคือป้าเธอทางเฮิรนแท้ มันน่าเบิ่งดีๆเลยน้องเดฟ โอ้ยอยังมาพี่ ก็ดูน้องเดฟนะคะแม่ผู้ใหญ่ไม่เคยกินอะโวคาโดนะคะกินยังไงนะคะ ก็ยังไม่รู้นะคะว่ากินส่วนไหนของอะโวคาโดนะคะ
ทาดา
เอาเลยวันนี้แหละเอาช้อนบ่เอ็นเลย
อืมฉันนะครับครับ
ไปเอาช้อนมาเอ็นน้องเบิ่งด้วยสิ
มีน้องเรียกว่าน้องเรียนเอาไปปั้นกิน
น้องเดฟจะไปปั่นใส่อะไรครับ
เอาไปคือคู่น้ำคู่ป่าจะกินเลย
เอ็นเอาเลิกกินนี่แม่ถามนะ เป็นอะไรรสชาติ น้องเดฟเอ็ดเจ็บเจ็บ
จืดหอม
เอาเสื้อ
เดี๋ยวเบิ้ง มีซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
เอาช้อนมาให้แม่นะไปเนี่ยฟ้าว
เบิ้งป่ากินเลย
อืมมันกินง่ายเอาช้อนมา
นี่
ดูน้องเดฟนะคะ
นี่ปอกเปลือกง่ายมากเลย
บอก เอา
ลื่นมันลื่นเหมือนเนยนะครับ
เอาแม่นบอกน้องเดฟเอากินมึงดูซะ อือหือเนี่ยฟ้าวไป เป็นเรื่องน้องเดฟ
อร่อยครับจืด
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
รสชาติจืดๆหอม
จืดๆหอมๆก็น้องเดฟต้องรู้ไหมครับว่าใครเป็นคนส่งมาให้
ๆครับ ไม่รู้ครับ
ก็พี่สาวที่ส่ง พี่สาว เขาส่งมาให้นะคะ
น้องเด็กก็จะเอาไปปั่นกินนะครับ เหมือนจะอร่อย
ค่ะน้องเดฟได้รับของแล้วน้องเดฟขอบคุณหรือยังคะ
ที่ส่งอะโวคาโดมาให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ อะโวคาโดก็เป็นอาหารคลีนนะครับ
เอาเป็นอาหารคลีนติ
น้องเด็กก็จะเอาไปปั่นกินนะครับ
ปั่นเซอร์เหรอ
สนม
สนม
ครับ
แล้วน้องเดฟปั่นยังไงครับ ฮะ ปั่นอะไร
อะโวคาโด คลิปนี้ขอคงไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเลยนะครับ ครับฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเดฟด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ